สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย ตอบแทนลุงพลค่ะ ภูมิใจที่ไหนได้เงินและข้าวของมา แบมือขอไม่ทำมาหากิน ค่ะพี่น้องขาจากเรื่องราวของลุงพลผู้โด่งดังจากเด็กหญิงวัยสามขวบเสียชีวิตปริศนาโด่งดังมาตอนนี้ห้าเดือน ก็ยังไม่มีข้อสรุปว่าเป็นอะไรยังไงหนึ่งในนั้นผู้ที่โดนสงสัยว่าเป็นทำการนี้สงสัยจากแม่น้องผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะก็คือลุงพลลุงพลผู้โด่งดังการโด่งดังมันก็จะมีที่มาที่ไปว่าโด่งดังเพราะความสงสารโด่งดังเพราะว่าเกี่ยวกับคดีที่เขาสงสารหรือการโด่งดังของลุงพลไม่ได้เกี่ยวกับคดีแต่คนเห็นชาวเน็ตเห็นว่าสิ่งที่ความเป็นอยู่ของลุงลำบากยากจนไม่มีบ้านไม่มีช่องอยู่ที่มาที่ไปของรายได้ที่มาที่ไปของเงินที่มาที่ไปของข้าวของที่ได้มาซึ่งประชาชนเห็นแล้วให้ใจให้กายให้ทุกอย่างให้ข้าวให้ของให้เงินให้ทองและมันก็จะมีตามมาแหละค่ะพี่น้องคะในสิ่งที่คอมเมนต์แรงว่าแรงรุนแรงอาจจะพอใจหรือไม่พอใจเราไม่รู้ค่ะพี่น้องคะจะเป็นฝ่ายไหนเราไม่รู้แต่ที่แน่ๆก็คือไม่ว่ามาดามหน่อยเองทำคลิป จะมีคอมเมนต์ใต้คลิปหรือคลิปของคนอื่นที่มาดามหน่อยไปติดตามเขาได้อ่านได้สุ่มอ่านกรณีคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะประมาณว่าไม่ทำมาหากินแบมือขอแล้วก็ของที่ข้าวของที่ได้มาเนี่ย ข้าวของต่างๆเงินทองที่ได้มาเนี่ยมันภูมิใจหรอกไม่ภูมิใจหรอกภูมิใจเหรอที่ได้มาประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะซึ่งมันเจอบ่อยๆวันนี้มาดามหน่อยก็เลยหยิบยก สามสี่ ข้อนี้มาเล่าสู่ฟังมาอธิบายสำหรับคนที่ยังคาใจในเรื่องนี้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะคือมาดามหน่อยเนี่ยพอได้เห็นแล้วไม่ว่าจะใต้คลิปตัวเองที่เขาวิจารณ์มาอะไรก็ตามมาดามหน่อยก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรหรอกค่ะเพียงแต่ว่ามาดามหน่อยก็อยากอธิบายอยากยกมาอธิบายเพราะมันเป็นหัวข้อที่ได้ยินบ่อยๆได้อ่านบ่อยๆแล้วก็มีประมาณว่าเกลียดชังหรือเปล่าเราไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าคนพวกนี้ถ้าพูดตามจริงแล้วมันไปห้ามเขาไม่ได้ห้ามไม่ได้หรอกค่ะในการคิดในการพูดในการเขียนโอเคเราก็รู้ว่าคุณก็มีสิทธิ์คุณก็มีเราก็รู้แหละค่ะว่าคุณก็มีสิทธิ์ว่าจะว่าอย่างง้นอย่างนี้มีความคิดที่แตกต่างเราก็เข้าใจค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้ มาดามหน่อยหยิบยกมาอย่างนี้ค่ะพี่น้องคะข้อแรกก็คือได้ข้าวของเงินทองมาภูมิใจเหรอคุณภูมิใจเหรอที่ได้ข้าวได้ของมาก็อย่างที่บอกแหละค่ะพี่น้องคะลุงพลเป็นคนบ้านๆธรรมดาคนหนึ่งเป็นลุงเป็นสามีของพี่สาวของแม่น้องผู้เสียชีวิตพูดง่ายๆขณะเดียวกันพอหลังจากที่น้องเสียชีวิตไปเจอที่บนภูหลังจากนั้นแล้วไม่กี่วันก็มีการออกสื่อ ออกสื่อแล้วก็มีการแถลงมีการสื่อ ผู้สื่อข่าวไปสอบถามต่างๆเนี่ยแม่ของน้องเองก็มาระบุว่าลุงเขยก็คือลุงพลเป็นผู้ทำการนั่นก็หมายถึงว่าการใส่คุกใส่ตารางให้นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะในชีวิตของคนคนหนึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดจากอะไรแต่ที่แน่ๆก็คือคนที่ให้ใจก็ให้ใจไปแล้วคนที่เกลียดชังก็เกลียดชังไปแล้วไอ้นั้นเราก็ไม่ว่ากันเราก็เคารพในการตัดสินใจแม้กระทั่งมาดามหน่อยเองก็ไม่ได้ไปฟันธงว่าโอเคลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นู่นนี่เพียงแต่ว่าการที่เราดูข่าวเราก็ยังไม่มีจุดตรงไหนที่เหมือนกับว่าเป็นจุดชนวนเป็นเหตุที่ทำให้ลุงพลต้องทำการนั้นนั่นคือทำไมเราถึงไปและมาดามหน่อยเองก็ยังคิดว่าคนส่วนมากที่เข้าข้างลุงพลที่ให้ใจให้ข้าวให้ของส่วนหนึ่งที่บอกว่าโอเคเห็นเพราะการเป็นอยู่ที่ให้ข้าวให้ของอีกส่วนหนึ่งก็เห็นในทางคดีเพียงแต่ว่าการคดีเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุจูงใจที่ทำให้ลุงพลทำกับหลานแบบนั้นนั่นคือที่มาที่ไปมันก็เลยเป็นการว่าได้ข้าวได้ของได้เงินได้ทองมาเยอะแยะมากมายนะตอนนี้ห้าเดือนลุงพลก็ได้ทุกอย่างละค่ะพี่น้องค่ะอันนั้นเราก็ยินดีชื่นชมแต่อีกฝ่ายก็จะมีปัญหาว่าจะแขวะจะกัดตลอดแล้วก็จะมาถามว่ามันภูมิใจเหรอเป็นมาดามหน่อยตอบค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยตอบให้ชัดเจนภูมิใจค่ะภูมิใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่เราทำโอเคเราก็ดิ้นรนอยู่แล้วกรณีที่ใส่ร้ายใส่ความใส่นู่นใส่นี่คดีก็ว่าไปในสิ่งที่เป็นจริงไม่เป็นจริงชาวโลกไม่มีใครรู้แต่ที่แน่ๆก็คือลุงพลได้มามันก็ภูมิใจล่ะค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาวโลกที่เห็นไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกเมืองไทยก็ให้ข้าวให้ของก็เพราะว่าเขาเห็นเห็นการกระทำเห็นณปัจจุบันเห็นสิ่งที่การเป็นไปเป็นอยู่ณปัจจุบันก็ให้ข้าวให้ของมันก็ภูมิใจล่ะค่ะเพราะว่าเราเองเป็นคนลำบากยากจนอยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาสงสัยมากลายเป็นสงสารมันก็ช่วยไม่ได้แล้วสิ่งที่เขาก็ได้มามันก็ภูมิใจล่ะค่ะภูมิใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งล่ะเราเป็นจริงไม่เป็นจริงเราไม่รู้แต่คนอื่นเห็นในความดีความการการเป็นอยู่ของเราเห็นความสำคัญของเรามันก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจภูมิใจค่ะมาดามหน่อยเองตอนนี้ตอบแทนลุงกับป้าเลยก็คือเป็นสิ่งที่ภูมิใจภูมิใจที่สุดล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วคราวนี้ก็คือมีข้อหนึ่งที่บอกว่ามันเกี่ยวกันเป็นการแบมือขอชาวบ้านแบมือขออันนี้ก็คือเป็นการที่เข้าใจผิดค่ะพี่น้องค่ะไอ้คนที่คิดพวกนี้ไอ้คนที่มีความคิดลบๆพวกนี้คิดได้ค่ะไม่ต้องมาดราม่าคิดได้คุณคิดได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยหยิบยกมาเพื่อจะอธิบายคำว่าแบมือขอยังไงคือแบมือขอล่ะคะลุงพลก็คือเท่าที่ห้าเดือนมาดามหน่อยดูตั้งแต่ต้นมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องมีการขอไม่มีการเปิดบัญชงบัญชีไม่มีการบอกว่าเอาคนตรงคนตายมาหาโกงหากินไม่ได้กล่าวถึงเลยเพียงแต่ว่าคนที่เขาให้เขาเห็นอย่างที่บอกนั่นแหละความเป็นอยู่ว่าเป็นแบบนี้โอเคเขาสงสารเขาก็ให้มาแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกี่ยวกับคดีถ้าบางคนที่ดูคดีอย่างเช่นมาดามหน่อยเนี่ยจะมองในด้านคดี คดีมันก็ไม่มีอะไรมูลเหตุที่ทำให้ลุงเป็นแล้วก็ไปใส่ร้ายอย่างนั้นมันก็เห็นใจละค่ะเป็นคนใส่ร้ายเป็นจริงไม่เป็นจริงเราไม่รู้ไม่มีใครรู้ค่ะพี่น้องค่ะสิ่งที่สำคัญก็คือการว่าแบมือขอเขาการนู่นการนี่ไม่มีหรอกค่ะพี่น้องค่ะคนที่เข้าใจแบบนี้คุณเข้าใจผิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าลุงพลไม่เคยที่จะแม้กระทั่งเปิดบัญชีไม่เคยจะนู่นจะนี่อะไรก็ตามไม่เคยอะไรใดทั้งสิ้นแต่ล้วนๆเลยค่ะที่เขาได้มาเพราะว่าผู้อยากให้เขาต้องการให้ผู้อยากให้เขามีจิตใจศรัทธามีจิตใจดีอยากให้ก็คือเท่านั้นเองคนบ้านๆคนหนึ่งที่เจอเหตุการณ์นี้เขาก็เลยสงสารเขาก็เลยให้นั่นคือสิ่งที่ลุงพลได้มาคำว่าแบมือขอเนี่ยคุณคิดผิดนะคะสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันผิดผิดอย่างมหันต์เลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายบอกว่าได้นั่นได้นี่ภูมิใจเหรอแล้วแบมือขอประมาณแล้วสุดท้ายก็บอกว่าไม่ทำมาหากินไปทำมาหากินได้แล้วอันนี้คือเจอคอมเมนต์นี่เจอบ่อยค่ะพี่น้องค่ะเจอบ่อยๆไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นคลิปของมาดามหน่อยอะไรก็ตามที่เขาคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็คนอื่นที่ทำเกี่ยวกับลุงพลเนี่ยก็จะประมาณว่าแม้กระทั่งข่าวหลายช่องเหมือนกันที่นักข่าวแบออกมาก็เหมือนประมาณว่าอยากจะพูดให้ลุงพลนั่นแหละเพียงแต่ว่าอ้างว่าคนอื่นเขาพูดประมาณบางช่องก็ลงเหมือนกันค่ะพี่น้องคะไปหยุดไปทำมาหากินได้แล้วเพราะว่าคลิปก่อนๆมาดามหน่อยก็อธิบายเรื่องนี้อยู่เหมือนกันแต่ก็คือยังเจออยู่ยังเจอบ่อยอยู่ทำยังไงคนถึงจะเข้าใจเพราะว่าในสิ่งที่บอกว่าไม่ทำมาหากินอ่าลองเป็นคุณมีคนไปคนมาขนาดนี้ไม่ว่าจะไปออกอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ว่าจะนู่นจะนี่เขาต้องไปมาระหว่างกรุงเทพอ่ากรุงเทพแล้วก็ไปจังจังหวัดอื่นไปออกตัวโชว์ตัวหรือไม่ก็พอมาอยู่บ้านแล้วก็มีประชาชนนิยมให้ความสนใจมาหาทุกวันโดยเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่มีมากเยอะแยะวันธรรมดาก็มีเหมือนกันแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันต้อง เหมือนกับว่ารับแขกเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่คือสิ่งที่ทำไมถึงบอกว่าไม่ทำมาหากินไม่ทำมาหากินเป็นใครใครมันก็ทำมาหากินไม่ได้ละค่ะจะให้ไปกรีดยางมันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าชาวบ้านที่มาบางคนมาจากเหนือใต้เหนือใต้ออกตกมาทางไกลเขาก็อยากจะเห็นเขาอยากจะดูอยากจะนู่นจะนี่เป็นมาดามหน่อยก็เอาละค่ะเพราะว่าวิกฤตเป็นโอกาสชาวบ้านที่มาเขามาด้วยใจเขาต้องการที่จะเห็นเราเขาต้องการที่จะมาให้กำลังใจเราหรือแม้กระทั่งมาผูกขงผูกแขนมีเงินมีข้าวมีของมาให้นู่นให้นี่หรือมาด้วยใจมาแค่จับมือถือไม้แค่กอดแค่ดูแค่ถ่ายรูปเขาก็ดีใจแล้วค่ะนี่สิ่งที่ทำมาหากินจะไปทำมาหากินยังไงในเมื่อผู้คนเขาสนใจขนาดนั้นวิกฤตมันเป็นโอกาสอยู่แล้วใครๆก็ก็ต้องเอาละค่ะพี่น้องค่ะแล้วที่สำคัญคนที่มานี่คิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มานี่เขามาด้วยใจเขามาด้วยความศรัทธาเขามาด้วยความที่บอกว่าอยากเห็นลุงพลนี่คือเรื่องจริงแล้วคราวนี้ตอนท้ายมาดามหน่อยจะสรุปอย่างนี้ว่าถ้าเหตุการณ์ไอ้พวกที่เขียนบอกว่าได้ข้าวของแล้วภูมิใจมากไหมแบมือขอเขาไม่ทำมาหากินเนี่ยลองเป็นคุณดูอ่ะสมมุติว่าอ่ะสมมุติว่าเหตุการณ์นี้มันกลับไปบอกว่ามีญาติพี่น้องคุณเป็นแบบนี้แล้วก็มีคนสงสัยคุณว่าเป็นผู้ร้ายเป็นฆาตกรแบบนี้ แล้วคุณจะทำยังไง แล้วคุณจะทำตัวยังไง ขณะเดียวกันลุงพลก็คือ feedback กับ โดยที่แทนที่คนจะเกลียดจะชัง ก็กลับกลายเป็นว่าคนสงสัยกลายเป็นสงสาร คนให้ข้าวให้ของ มันเป็นสิ่งที่ภูมิใจค่ะพี่น้องค่ะเป็นสิ่งที่ภูมิใจ แต่ไอ้คนที่คิดเนี่ยจริง ๆ แล้วก็อยากบอกว่ามันห้ามเขาคิดไม่ได้หรอกค่ะ แต่สิ่งที่อยากจะถามที่มาดามหน่อยออกมาวันนี้คืออยากจะถามว่าในสิ่งที่คุณคิด ในสิ่งที่บอกว่ามาเขียน แล้วไม่ใช่เขียนแค่เล็กแค่น้อยค่ะพี่น้องค่ะบางครั้งดุด่าซะรุนแรงซะจนบางครั้งรับไม่ได้มาดามหน่อยเองก็ลบด้วยซ้ำล่ะค่ะพี่น้องค่ะที่เห็นในคอมเมนต์ต่างๆ ตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยมาดามหน่อยเห็นก็คือลบและบล็อกเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ ทำไมถึงทำเพราะว่าคุณไม่เข้าใจ คุณไม่รู้ คุณไม่รู้จริง คุณไม่ลองเป็นคุณ อย่างที่มาดามหน่อยบอกว่าอ้าวลองคุณคุณ อย่างเช่นตาสีตาสาอย่างลุงพลนี่แหละทำมาหากินแบบที่สุจริตนี่แหละ เพราะว่าประวัติเขาไม่เคยมีเกี่ยวกับเรื่องยาเสพตรงเสพติดไม่มีประวัติชั่วร้ายอะไรเลยเขาเป็นคนที่ทำมาหากินปากกัดตีนถีบด้วยซ้ำนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้ก็คืออยู่ๆเขามาโดนใส่คุกใส่ตารางให้แบบนั้น ถ้าเป็นพวกคุณแล้วคุณจะทำยังไง นี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมพวกคุณถึงยังไม่เข้าใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ทำไมคุณไม่เข้าใจถ้าเป็นคุณโอเคเป็นคุณที่เขาใส่เหตุการณ์อย่างนั้นเพอๆติดไปแล้วค่ะ อยู่ในคุกในตารางไปแล้วค่ะ เพราะว่าอะไรประชาชนไม่ช่วยประชาชนไม่ได้ไม่ได้เป็นสื่อของโซเชียลเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าไม่มีใคร protect ไม่มีใครป้องกัน ไม่มีใครทำให้คุณโด่งดังขึ้นมาแบบนี้ คุณก็ติดคุกไปแล้วอย่างลุงพลเหมือนกันตั้งแต่เดือนแรกถ้าไม่มีหมอปลาถ้าไม่มีใครที่เป็นกระแสขึ้นมาประชาชนเห็นความเป็นอยู่เนี่ยประชา ลุงพลยากจนเห็นบ้านเห็นช่อง เห็นบ้านเห็นช่องแล้วไม่ดีเนี่ยเขาก็ช่วยให้เขาก็สร้างบ้านให้ให้ข้าวให้ของให้เงินให้ทอง เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ภูมิใจแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่คนที่คิดเนี่ยเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าคิดยังไง คุณได้ดูตั้งแต่ต้นหรือเปล่าทำไมคุณถึงเกลียดถึงชังอะไรยังไงขนาดนั้นนักหนานี่คือสิ่งที่มาดามหยิบยกมาวันนี้ค่ะพี่น้องค่ะนี่คือสิ่งที่มาเล่าสู่ฟังว่าไอ้คนที่สงสัยคนที่คิดแบบนี้คนที่คิดลบอยู่แบบนี้ คิดยังไง คุณคิดยังไง ลองสมมุติคร่าวๆว่าเหตุการณ์ลุงพลนี่ไปเกี่ยวกับคุณไปเป็นคุณเอาแค่ข้อแรกว่าเด็กเสียชีวิตเด็กแค่สามขวบแล้วไปใส่ข้อหาว่าคุณเป็นคนทำการนี้ แล้วการสงสัยไม่ใช่สงสัยธรรมดากับพี่น้องค่ะ เป็นผู้ที่ถูกสงสัยล่วงละเมิดด้วยนี่เป็นสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับชีวิตคนล่ะค่ะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่อยากจะเอามาเล่าอยากจะหยิบยกมาสิ่งที่สำคัญอยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่คุณสงสัยสิ่งคุณบอกว่านู่นนี่สิ่งที่คุณให้ร้ายลุงพลสิ่งที่คุณบอกว่าแอนตี้เต็มที่เนี่ยอยากให้คิดค่ะพี่น้องค่ะอยากเล่าสู่ฟังโอเคนะคะพี่น้องเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เข้าใจอยู่ว่าสิ่งที่เขาคิดเขาคิดต่างได้นี่ได้ แต่การคิดต่างนี่มาดามหน่อยว่าคิดต่างมันก็ไม่ไม่ไม่ถูกค่ะไม่ถูกค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้ก็คือเขาโดนใส่ร้ายเขาโดนสงสัยโดนคุกโดนตาราง แล้วเขาได้ได้ค่าของมาคุณอิจฉาตาร้อนเขาเกินไปหรือเปล่า แล้วคุณก็ทำให้เขาเหมือนกับว่าไม่ว่าจะคลิปไหนคลิปไหนลงเกี่ยวกับลุงพลก็คือจะไปคอมเมนต์รุนแรงดุด่าว่ากล่าว แล้วมันไม่ใช่แค่คนสองคนค่ะพี่น้องมันเยอะสิ่งที่มาดามหน่อยยกมาก็คืออยากจะอธิบายให้พวกนี้เข้าใจจะทำยังไงถึงจะให้เข้าใจ ถึงคุณจะไม่เข้าใจคุณก็ไม่ควรที่จะมาเขียนมาดุมาด่ามาว่ากล่าวรุนแรงบางคอมเมนต์อ่านไม่ได้เลยด้วยซ้ำค่ะพี่น้องค่ะสารพัด สารพัดสารพัดสัตว์ออกมาเลยแบบนี้นะคะพี่น้องโอเคขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ